ร้าน iDO Mobile Service นะคะ วันนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งอาการ ตัวนี้เป็น iPad Gen หก เครื่องหน้าจอแสดงผลด้านในเป็นเส้นๆนะคะ โมเดลเครื่อง เอ หนึ่งแปดเก้าสาม ถ้าจอลักษณะประมาณนี้ต้องเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลใหม่เท่านั้นนะคะ เรามาดูวิธีขั้นตอนการแกะเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้ก็ช่างใช้ Hot Air เป่านะคะ ใช้ปิกรูดนะคะ ตรงกาว จอ iPad Gen หก อันนี้มันเป็นจอแยก ก็คือเป็นกระจกและก็จอแสดงผลด้านในแยก มันเลยเปลี่ยนจอแสดงผลด้านในใหม่ได้ ถ้าเป็นรุ่นอื่น มันจะเป็นจอชุด มันอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ ช่างก็ทำการแกะจอของลูกค้าอันเดิมออก ส่วนอันนี้จออันใหม่ของทางร้านนะคะ ลองใส่เข้าไป เราไขซิงค์ใส่ซิงค์ใส่น็อตกลับให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีการติดวอยรับประกันของทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะซ่อมเครื่องกับทางร้าน ทางร้านจะมีติดวอยให้ทุกเครื่องนะคะ ก็ทำการลอกสติกเกอร์ของตัวจอออก ทีนี้ทำการติดกาว ติดกาวขอบนะคะ เพื่อให้ตัวกระจกทัดแนบกับตัว body ทางร้านจะใช้เป็นที่หนีบนะคะ หนีบเพื่อให้มันแนบสนิทกับตัว body ได้มากที่สุด มา test ฟังก์ชันกันเลยนะคะ อันนี้คือตัวหน้าจอแสดงผลที่ทางร้านเปลี่ยนไป ก็จอสีสันสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เรามา test ฟังก์ชันคร่าวๆกันนะคะ เสียงกระดิ่งได้เหมือนเดิม แล้วก็มาดูตัวสแกนลายนิ้วมือ สแกนลายนิ้วมือได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มา test ตัวกล้องกัน ตอนนี้กล้องหลังกล้องหน้าใช้งานได้เหมือนเดิม หากเพื่อนๆมีอาการลักษณะประมาณนี้เปลี่ยนจอได้นะคะ ฝากลูกค้ากดติดตาม